จ้า วันนี้พี่เล็กจะมาชงอัลฟ่า คลอโรฟิลล์ พลัสให้ดูกันอีกสักครั้งนะคะ เล็กทานทุกวันค่ะ วันละ 1 ช้อน เริ่มทานมาได้ประมาณ 3 วันแล้ว ข้างในจะเป็นผงเขียวๆแบบนี้ เขาว่ากันว่า 1 ช้อนเท่ากับกินผัก 10 กิโลกรัม ซึ่งความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถในชีวิตประจำวันเราไม่สามารถทานได้ขนาดนั้นนะคะ ข้อดีของคลอโรฟิลล์ตัวนี้นะคะ ตั้งแต่ทานมาหลายๆคลอโรฟิลล์เนี่ย ตัวนี้คือเห็นไหมคะ พอใส่น้ำไปปุ๊บละลายโดยอัตโนมัตินะคะ คือดีมากๆ เกือบไม่ต้องคนเลยนะคะ จริงๆ 1 ช้อนต่อน้ำ 1.5 ลิตรนะคะ แต่ว่าพี่ก็จะเติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ เติมน้ำไปเรื่อยๆ ก็ดูดไปก่อนนิดนึงนะคะ เติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ สามารถทานได้ทั้งวัน ตัวนี้นะคะ ผ่านการรับรองจากสหรัฐอเมริกานะคะ อาหารและยาจากสหรัฐอเมริกานะคะ ได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นเลือดนะคะ การล้างเลือดให้มันสะอาดนะคะ การขับถ่ายนะคะ เอาง่ายๆ ทานผัก 10 กิโลมันดีอยู่แล้วนะคะ หากฝากไว้ด้วย ถ้าใครอยากลองทานก็ทานได้เลย น้ำเย็น ถ้าอยากให้สดชื่นชงในน้ำเย็น หรือไม่ก็ใส่น้ำแข็งเพิ่มเติมไปได้เลยนะคะ แล้วก็ดูดในชีวิตประจำวันได้เลย แล้วหลังจากนั้นก็เติมน้ำเพิ่มไป หรือไม่ก็ทานเพิ่ม ทานได้เรื่อยๆ ทานได้ตลอดนะคะ ฝากด้วยนะคะ อัลฟานะคะ คลอโรฟิลล์